สวัสดีครับ วันนี้ผม ได้มา จัดรายการอาหาร ดี ไอ วาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ท่านคงจะเห็นนะครับในภาพ ว่า เรามีปลานะครับที่ได้ซื้อมาทานกันที่บ้าน แต่ปรากฏว่า มันเหลือนะครับเหลือทาน <laughs> จะทิ้งก็เสียดายนะครับ ก็แพงพอสมควร นั้นเราจึงใช้ปลาเหล่านี้ มาทำการ ดี ไอ วาย นั่นก็คือ ตำน้ำพริกนะครับเราจะใช้ ปลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ในจานเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย ไปตำน้ำพริก ครับ พริกหนุ่มนะครับที่เราที่จะต้องเอามาย่างก่อนนะครับ โดยการใช้กระทะเก่าๆเนี่ยเอามาตั้งเตาแก๊สแล้วก็เอาพริก มาย่างนะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมาจนกระทั่งมันสุกแล้วก็มีไหม้แบบนี้จะตำน้ำพริกปลาทอดนะครับที่เหลืออยู่นี่เป็น ดี ไอ วาย รับรองว่าอร่อยมากครับเรามาเริ่มต้นกันเลย พริกที่มันดำๆอยู่นี่เราต้องเอากากออกก่อนนะครับเพื่อที่เรา ลอกเอากาก ดำๆของพริกออกก่อนนะครับเราผมจะดำเนินการลอกออกนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยาก หอมกระเทียม ตำหอมกระเทียมให้บูด พอสมควรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พริกที่เรากากดำๆออกนะครับเพื่อให้น้ำพริกมันอร่อยนะครับสีสันสวยงาม แล้วก็ มีเผ็ดนำสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเกิดรสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับ เราก็มาตำน้ำพริกกันเลยนะครับ ก็ตำให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับตำให้พอบูดๆให้ให้มันเป็นเส้นอยู่ เพื่อที่ว่าเวลาเราทานเนี่ยตักถูกพริกถูกปลา มันก็จะทำให้อร่อยนะครับ ซึ่งก็ ปลาที่เอามาใช้เนี่ยมีทั้งปลานิล ปลากระดีนะครับปลาช่อนนะครับซึ่ง ซื้อมาจากตลาดนะครับนั้นทานไปทานมามันไม่หมด เราก็สามารถเอามาใช้ อย่าทิ้งนะครับเสียดายของนะครับเพราะว่ามัน ยังใช้ได้อยู่นะครับเราก็มา ดี ไอ วาย ตำน้ำพริก จิ้ม นะครับตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับเรียบร้อยละแล้วเราก็จะเอาปลาใส่นะครับซึ่งปลาที่เราได้มาเนี่ย นะครับใส่ ก็เอาก้างออกนะต้องระวังก้างหน่อยนะครับ ซึ่ง นะครับก้าง เราต้องเอาเนื้อเนื้อที่มันทอดเราก็มาทอด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันกรอบเสร็จแล้วก็เราเอาเฉพาะเนื้อเนื้อนะครับ ใส่เข้าไป ต้องระวังก้างนะครับเวลาเราเอา เนื้อออกเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ติดคอก็จะลำบากนะครับ นี่ครับปลาอีกตัวหนึ่งที่เรากิน ทานเสร็จแล้วมันไม่หมดนะครับเราก็ต้องเอามา ดี ไอ วาย นะครับ ก็ไปทอดให้กรอบอีกนิดนึง เพื่อที่จะได้ นะครับ เอาไปใส่ตำน้ำพริกได้นะครับ เราก็สามารถเอาเนื้อเนื้อใส่เข้าไปนะครับ ซึ่ง ต้องระวังเรื่องก้างนิดหนึ่งเพราะว่าต้องต้องย้ำนะครับก้าง ติดคอแล้วก็ลำบากมากนะครับซึ่ง ต้องไปหาหมอนะครับ นี่นี่เนื้อปลาช่อนนะครับ ซึ่งก็ ยังดูดีอยู่ นะครับก็ใส่เข้าไปเนื้อปลาช่อนนี่ไม่มีก้าง เขาเฉือนออกมาแล้วนะครับทอดแล้วก็ แล้วก็เอาหนังออกแล้วก็ เอาเนื้อใส่เข้าไป เยอะนะครับกินบางทีต้องทิ้งไป เสียของนะครับ <laughs> เงินเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้เงินทองหายากนะครับ เราต้อง ประหยัดประหยัด มีอะไรที่สามารถทำกินได้ อีกรอบหนึ่งเราก็ทำกินได้นะครับเรียบร้อยแล้วเรามาตำกันนะครับก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำพริก นะครับที่เราตำไว้แล้ว ตำให้ละเอียดหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะได้กินง่ายนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะครับ นี่ครับตำให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำพริกเนี่ยกับเนื้อปลาเนี่ยเข้ากัน ก็จะทำให้อร่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงรสนิดนึงนะครับ สำหรับเครื่องปรุงรสเนี่ยใครไม่ใส่ไม่กินก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตำให้เข้าอีกครั้งหนึ่ง เรามาชิมดูกันก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืมนี่ผมว่าแล้วนะครับงั้น เกลือยังไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่า ในเนื้อปลามีความเค็มเพราะเวลาเขาไปทอดนะเขาจะต้องใส่ เครื่องปรุงรสแล้วก็ ทำพวกเกลือพวกน้ำปลา ซอสนะครับ ก็พอดีเลยครับใส่เครื่องปรุงรสแล้ว ชิมดูพอดีแล้วก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผักชีนะครับผักชีต้นหอมนะครับซึ่งเป็นผักชีต้นหอม ซึ่งเราได้ใส่นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้เกิดความหอมน้ำพริกเนี่ยจะมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมขึ้นนะครับ เอาไปล้าง เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาซอยแต่งหน้าน้ำพริกของเรานะครับให้ดู ดีนะครับแล้วก็ซอยใส่อย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ใครๆก็เข้าครัวทำได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าตั้งใจทำ ก็จะทำให้อาหารนี้อร่อยนะครับซึ่งเราทำแล้วเรา ใส่ใจนะเอาใจใส่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหารอะไรนะครับมันก็อร่อยได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่ได้ชมวันนี้ นะครับก็เป็นอันเสร็จปลานิล กับปลากระดีที่เรา เอามานะครับ ดี ไอ วาย แล้วก็ตำน้ำพริก กินกับข้าวได้อยู่นะครับเพราะว่านั้น แนะนำ อาหาร ดี ไอ วาย เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอนี้ ก็สามารถกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ